สำหรับเหตุการณ์นะคะที่เป็นแนวโน้มจากดวงดาวนะในช่วงครึ่งหลังตุลาคมของชาวเมษนะคะก็เกิดขึ้นนะเนื่องจากดาวมีการโคจรย้ายที่เป็นแบบรายเดือนนะคะนอกจากนี้ดาวพฤหัสที่เพิ่งย้ายก็เป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะก็คือครอบครัวสินทรัพย์ที่อยู่อาศัยของชาวเมษดังนั้นจะมีเรื่องราวใดบ้างไปอัปเดตกันได้ฝากกดติดตามหากสนใจเรื่องดวงดาวมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับในช่วงครึ่งหลังนะคะมีดาวขยับย้ายนะส่วนใหญ่ก็เป็นดาวรายเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวพุธดาวอังคารนะคะโดยจะก่อเกิดดวงดาวที่มีกำลังเป็นนิจถึง2ดวงในช่วงนี้นะนิจก็คือกำลังที่ถือว่าไม่ค่อยดีนะกับเรื่องโหราศาสตร์นะคะก็คือดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์ไม่ค่อยดีนะว่าง่ายๆนะคะสำหรับในเหตุการณ์ที่1นะก็คือเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชาวเมษนะคะเนื่องจากดาวประจำตัวโคจรย้ายนะวันที่ 26 ตุลาคมเป็นเกษตราธิบดีในภพเรือนมรณะนะคะภพเรือนนี้นะคะก็คือความแปรรูปแปรสภาพเปลี่ยนแปลงนั่นเองดังนั้นทำสิ่งใดอยู่ในช่วงนี้นะคะในช่วง 26 ตุลาคมมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการจบลงนะคะการจบวาระการเริ่มต้นสิ่งใหม่นะหรือแม้แต่แปรรูปแปรสภาพเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะนอกจากนี้มันก็เป็นเรื่องราวเชิงบวกได้ก็คือการเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่ดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าทางการงานนะคะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวการปรับตัวอยู่เสมอแต่ก็จะสามารถผ่านพ้นได้ด้วยดีนะเนื่องจากดาวประจำตัวมีกำลังเสถียรมั่นคงนะคะส่งผลกับบางท่านนะเดินทางเป็นประจำนะช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานทางไกลนะคะเกี่ยวข้องกับต่างชาติหรือว่า มีเหตุต้องจัดการจัดแจงเรื่องมรดกพินัยกรรมในช่วงดังกล่าวพอดีนะเนื่องจากความที่เขาไปอยู่ในภพเรือนเรื่องความหมายเหล่านี้นะคะสำหรับเหตุการณ์ที่2นะคะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์อย่างที่บอกนะมีกำลังไม่ค่อยดีโดยดาวศุกร์ของชาวเมษนะคะก็จะเป็นเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องคู่ครองต่างๆนะเรียกว่าช่วงนี้นะคะเงินกับความรักก็จะมีลักษณะไม่ค่อยแข็งแรงแข็งแกร่งนักเนื่องจากดาวการเงินเข้าสู่ภพเรือนอรินะแล้วก็ยังมีกำลังที่ไม่ค่อยดีด้วยนะคะดังนั้นจะเป็นช่วงที่ชาวเมษนะมีรายจ่ายมากนะคะหรือว่ามีลักษณะการเงินผันผวนเข้าเยอะออกเยอะเป็นเรื่องที่มีการใช้เงินกับการลงทุนนะคะหรือแม้แต่เรื่องเงินที่ รั่วไหลง่ายเป็นพิเศษนะคะช่วงนี้หากรักใครชอบใครเลี้ยงดูใครเนี่ยจะมีความรั่วไหลเยอะได้อันเนื่องมาจากความรักความชอบนะคะหรือว่าการให้โดยเสน่หานอกจากนี้หมายถึงคู่ครองนะคะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเงินนะก็คือมีเหตุต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะหรือใครที่พึ่งพาคู่ครองช่วงนี้ก็เป็นได้ที่จะมีเหตุให้พึ่งพาได้น้อยลงนะคะสำหรับในเหตุการณ์ที่3นะคะก็เป็นเรื่องความก้าวหน้านะคะเรื่องความภาคภูมิใจเกียรติยศบางอย่างนะหรือแม้แต่เรื่องของการ ได้รับการสนับสนุนโดยเฉพาะเรื่องสินทรัพย์นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสของชาวเมษเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะดังนั้นก็เป็นได้ที่ความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะจากเรื่องของ การมีสินทรัพย์นะคะได้เกี่ยวข้องกับที่ดินหรือว่าที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้นได้รับมรดกมีโอกาสได้ศึกษาต่อนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษามีจังหวะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทางการงานนะหรือมีความสำเร็จบางอย่างที่เป็นโปรเจกต์โครงการส่วนตัวลับๆนะเรียกว่าข้อนี้เป็นเรื่องราวความโดดเด่นทางจิตใจนะคะเรียกว่าบางอย่างมีความสำเร็จ ได้มีกำลังใจนะหรือสิ่งที่เราทุ่มเททำมาเป็นระยะเวลานานมีเหตุให้ประสบความสำเร็จได้นะคะสำหรับในเหตุการณ์ที่4นะคะเป็นความเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์และความรักนะที่มาพร้อมๆกันนะคะดังนั้นเป็นช่วงที่เรื่องราวการเกิดข้อขัดแย้งโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองจะเกิดขึ้นได้ง่ายเนื่องจากดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนปัญหาอุปสรรคนะดังนั้นช่วงนี้การเกิดข้อพิพาทนะคะ เรื่องของการเห็นไม่ตรงกันระหว่างหุ้นส่วนนะหรือเรื่องของการทำธุรกิจ ร่วมกันกับคนอื่นๆก็มีปัญหาหรือมีความไม่มั่นคงเกิดขึ้นนอกจากนี้นะคะอาจจะหมายถึงการได้เงินก้อนแบบมีเงื่อนไขมาแบบงงๆเหมือนกันนะเช่นเรื่องของเครดิตวงเงินนะคะอะไรที่เป็นการก่อนหนี้ยืมสินหรือตัวช่วยลึกลับบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเกิดขึ้นกับชาวเมษนะคะนอกจากนี้นะคะดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนเรื่องของอาหารการกินความรักความสดใสความสนุกเบิกบานนะเมื่อไปอยู่ในภพเรือนอริช่วงนี้จึงเป็นได้ที่ชาวเมษนะคะเครียดง่ายนะหรือหงุดหงิดบ่อยนะคะบางครั้งเนี่ยต้องระวังการรับประทานอาหารเพราะบางทีก็จะมีโรคภัยมาจากเรื่องอาหารการกินนะเรียกว่าเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ไม่ค่อยดีนะคะชาวเมษจึงต้องระวังหลายด้านนะคะสำหรับในเหตุการณ์ที่5นะคะเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารนะคะรวมถึงการลงทุนช่วงนี้เป็นได้ที่มันจะก่อเกิดความไม่แน่นอนนะเนื่องจากดาวอาทิตย์นะคะที่เป็นตัวแทนเรื่องดังกล่าวโคจรย้าย 18 ตุลาคมและเป็นนิจด้วยนะก็คือกำลังที่ไม่เข้มแข็งไม่เสถียรนะคะส่งผลระยะนี้นะคะเรื่องราวบุตรบริวารนะคะช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะบางทีก็คือเป็นช่วงปิดเทอมนะคะหรือว่าเรามีเหตุให้ใกล้ชิดคนต่างวัยทำให้เหน็ดเหนื่อยปวดหัวรายจ่ายมากรับผิดชอบเยอะนะคะเป็นเรื่องของการลงทุนนะช่วงนี้อาจจะมีการบุกเบิกริเริ่มสิ่งใหม่ทำให้ช่วงนี้ควักเงินนะคะคิดอ่านอะไรก็เป็นได้ที่จะลงทุนเพื่ออนาคตนะหวังเรื่องราวการเก็บเกี่ยวผลกำไรทำให้ช่วงนี้เป็นจังหวะลงทุนลงแรงนะคะและในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนี้นะคะชาวเมษต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะเพราะจะเป็นช่วงที่ทั้งดาวการเงินดาวโชคลาภนะคะไปมีกำลังน้อยนะแล้วก็ จะมีดาวผันผวนอยู่ในเรื่องการเงินด้วยนะดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เราต้องใช้วิจารณญาณนะคะแล้วก็อย่าใช้ความสุดโต่งบ้าบิ่นกับการลงทุนนะเพราะช่วงนี้ถือว่าดวงดาวหลายมุมนะคะจะทำให้ชาวเมษคลาดเคลื่อนหรือพลาดเป้าได้นะช่วงนี้ต้องใจเย็นๆกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเป็นอยู่ช่วงระยะหนึ่งเนื่องจากดาวมาเป็นจังหวะเหล่านี้พอดีนะคะสำหรับในเหตุการณ์ที่6นะคะก็เป็นช่วงที่ดาวพุธมีปัญหาพอดีนะจากในภาพจะเห็นได้ว่า24 ตุลาคมดาวพุธย้ายนะคะและ31ก็ย้ายอีกทีหนึ่งนะเรียกว่าดาวพุธเริ่มวิปริตนะคะดาวพุธจะเป็นตัวแทนเรื่องการสื่อสารนะดังนั้นเป็นความผันผวนของชาวเมษนะคะที่อยู่ในภพเรือนเรื่อง การแก้ไขปัญหาช่วงนี้เป็นได้ที่หลายสิ่งก็ล่าช้ารอคอยนะคะเป็นช่วงที่ความสับสนเชิงข้อมูลข่าวสารมีมากโดยเฉพาะใครที่ใช้ข่าวสารเชิงการเงินการลงทุนนะเป็นได้ที่จะมีทั้งข่าวจริงข่าวลวงข่าวหลอกนะหรือเรื่องราวต่างๆที่มีมาหลายด้านก่อให้เกิดความสับสนนะคะภาพรวมเชิงสังคมภาพกว้างในประเทศนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องลงทะเบียนนะแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของการติดขัดนะคะนอกจากนี้การใช้อุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆของชาวเมษต้องระมัดระวังเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ดาวพุธก็วิปริตดาวอาทิตย์ก็เป็นนิจนะคะดังนั้นหลายสิ่งก็จะขลุกขลักนะกับเรื่องข้อมูลการติดต่อซึ่งเป็นอยู่ในช่วงท้ายๆเดือนนะคะและปิดท้ายนะคะด้วยเหตุการณ์ที่7นะก็คือเรื่องโชคลาภนะคะที่มักมาจากเรื่องการลงทุนระยะยาวนะเช่นเรื่องสินทรัพย์เรื่องมรดกเรื่องของเรือกสวนไร่นานะคะสำหรับดาวพฤหัสของชาวเมษนะคะไปมีกำลังแรงอยู่ในภพเรือนพันธุดังนั้นส่วนหนึ่งมันก็คือความก้าวหน้าความสำเร็จนะจากเรื่องการได้เข้าของชิ้นใหญ่นะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวบ้านรถที่ดินมีโอกาสมาถึงนะคะนอกจากได้ครอบครองแล้วบางท่านก็ใช้ความสามารถส่วนตัวในการจัดการกับเรื่องเงินเงินทองทองนะที่เกี่ยวข้องเชิงสินทรัพย์มรดกได้สำหรับชาวเมษในระยะนี้นะคะดาวพฤหัสมีกำลังแรงนะเรียกว่ามันก็ส่งเสริมทั้งความหมายเชิงก้าวหน้านะคะบางครั้งเป็นเรื่องในบ้านในครัวเรือนลูกหลานนะที่เป็นจังหวะการเติบโตนะคะในขณะเดียวกันมันก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยที่มีกำลังแรงก็จะมีความรั่วไหลมีปัญหาที่ต้องแก้ไขเรียกว่ามาควบคู่กันนะคะจะดีมากดีน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะสำหรับชาวเมษที่สนใจเรื่องของโหราศาสตร์นะคะตอนนี้ช่อง Hora59 ก็มีการเปิดรับสมาชิกนะโดยสิทธิพิเศษก็คือได้คลิปเฉพาะสมาชิกนะคะเป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์ในแบบเล่าสู่กันฟังสไตล์ Hora59 นะคะใครสนใจก็คือกดดูที่ปุ่มสมัครใต้คลิปนี้ได้เลยด้วยราคามิตรภาพย่อมเยานะคะก็คือเพียง50 บาทนะใครสนใจก็ลองกดดูรายละเอียดได้นะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ